สวัสดีครับพี่น้อง หลิวตันครับ ตัวนี้เห็นไว้หลายเดือนแล้ว ข้ามไปต่อบ่ได้พี่น้อง ข้ามคลองไปต่อบ่ได้ โทษนะ บ่แน่ใจสิเป็นตัวเมียหรือเปล่า บ่แน่ใจครับพี่น้อง บ่ค่อยเห็นไอ้ฮูปานใด ส่วนมากมีแต่ขันโน้นอยู่ซี่แหละ มีสองกุกอยู่ฝั่งขวามือตัวหนึ่ง บ่มีกุกเลยพี่น้องตัวนี้ ผมเห็นมาหลายเดือนแล้ว ผมข้ามไปต่อบ่ได้พี่น้อง บ่มีเรือ หลังหมู่บ้าน หลังหมู่บ้านผม คลองสอง ไปแล้วพี่น้อง เอ้า มาแบบคลิปสั้นๆ พี่น้อง มาให้เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ